ใครๆล้วนตัดสินว่าข้าเป็นหญิงชั่ว บ้าราคะ ใฝ่ต่ำ ลุแก่อำนาจ หาเคยมีใครฟังข้าพูดเองบ้างไหม ว่าที่จริงข้าคิดสิ่งใดไว้ในใจ วันนี้ข้าจะขอพูดเพียงครั้งเดียว และจะไม่พูดซ้ำอีก ขอให้ทุกคนลองฟังด้วยใจที่เป็นกลาง และอย่าได้มีอคติใดๆ ข้าชื่อศรีสุดาจันทร์ เกิดมาในตระกูลขุนนางฝ่ายเหนือ สืบสายจากเมืองพิษณุโลก บ้านเกิดของข้าแตกพ่ายต่ออยุธยา ข้าถูกจับมาอยู่ในราชสำนักตั้งแต่วัยเยาว์ พร้อมบาดแผลที่ไม่เคยมีใครมองเห็น หญิงอย่างข้าไม่มีสิทธิ์ร้องไห้ ไม่มีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิต ข้าจึงต้องเงียบ เรียนรู้ และรอให้ถึงวันของข้า แล้ววันหนึ่ง ข้าถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสี่พระสนมของสมเด็จพระชัยราชาธิราช กษัตริย์ผู้เข้มแข็งแห่งกรุงศรีอยุธยา ข้าทำหน้าที่ของตนเองอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ในไม่ช้าเขาก็ให้กำเนิดโอรส พระนามว่าพระยอดฟ้า ข้าไม่เคยคิดที่จะแตะต้องอำนาจ แต่เมื่อลูกของข้าคือสายเลือดของราชวงศ์ ข้าจึงสาบานกับตนเองว่าข้าจะปกป้องเขาจนสุดชีวิต แต่แล้วพระสวามีก็สิ้นพระชนม์กระทันหัน บางคนกล่าวว่าเป็นไข้ บางคนกล่าวหาว่าข้าเองเป็นผู้วางยาด้วยน้ำนม ไร้เหตุผลสิ้นดี ข้าจะบอกความจริงให้ ความตายของพระองค์เป็นเพียงฟืนที่จุดไฟให้เสือในวังตื่น ไม่มีใครคิดถึงข้ากับลูก ทุกคนมัวแต่คิดถึงแต่ราชบัลลังก์ ข้าจึงจำใจผลักดันให้พระยอดฟ้าได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ แม้เขาจะยังเยาว์วัยนัก และข้าจำต้องนั่งขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นั่นคือเวลาที่ข้าขึ้นเป็นผู้หญิงคนแรก ในฐานะแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ ผู้ที่กุมอำนาจเหนือราชสำนัก และตรงนั้นเองที่ข้าได้รู้ว่าอำนาจร้อนแรงและอันตรายเพียงใด หลายคนล้อมเขาไว้ด้วยรอยยิ้ม แต่แววตาคือคมดาบ หลายคนไม่อาจยอมรับได้ว่าหญิงจากพิษณุโลกและลูกของนางจะได้ครองแผ่นดิน แล้ววันที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง พระยอดฟ้า ลูกของข้าถูกปลงพระชนเงียบๆ ไม่มีงานศพ ไม่มีแม้แต่ศพให้ข้าได้เห็นแม้แต่น้อย ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีใครตอบคำถามอะไร มีแต่เพียงความเงียบ ซึ่งมันยิ่งเจ็บกว่าคำประณาม ข้าอาจไม่ใช่แม่ที่ดี แต่ข้าไม่ใช่ปีศาจ ข้าไม่มีวันจะฆ่าเลือดในอกของตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาทำกับยุวกษัตริย์ตัวน้อยๆ มันช่างโหดร้ายเกินกว่าที่ข้าจะยอมรับได้ ท่ามกลางไฟทางการเมือง ข้าต้องตัดสินใจเลือกคนที่จะพยุงราชสำนักเอาไว้ ชายคนที่ข้าไว้ใจ ขุนวรวงศาธิราช พราหมณ์หนุ่ม ผู้มีเชื้อสายราชวงศ์และเฉลียวฉลาด บางคนถามว่าทำไมข้าถึงไม่ขึ้นครองเมืองเสียเอง แต่ข้ารู้ดี เมืองนี้ไม่เคยยอมรับผู้หญิงอย่างข้า ข้าจึงเลือกคนที่ข้าไว้ใจให้ขึ้นแทน และข้าก็คิดว่าข้าจะต้องควบคุมอำนาจนั้นได้ นักประวัติศาสตร์บางคนมองว่าข้าคงร่วมมือกับเขาเพื่อล้มล้างลูกของตนเอง แต่ข้าขอสาบาน ข้าไม่เคยต้องการให้ลูกข้าต้องตาย เขาคือลมหายใจเดียวของข้า แต่ในวังวนแห่งอำนาจ ไม่มีใครจะรอดได้เพียงเพราะเป็นเด็กดี การตายของลูกทำให้ข้าพังทั้งเป็น แต่ข้าจะต้องอยู่ต่อ เพื่อไม่ให้เลือดของเขาหลั่งลงไปเปล่าๆ ข้าจึงตั้งขุนวรวงศาธิราชขึ้นเป็นกษัตริย์คนใหม่ ท่านอาจจะมองว่าเขาคือชายชู้ของข้า อาจมองว่าเราร่วมมือกันครองราชย์ อาจมองว่าข้าฆ่าลูก เพื่อให้ชายคนหนึ่งได้อำนาจครองเมือง แต่ความจริงอาจเป็นเพียง ข้าพยายามรักษาบ้านเมือง ให้รอดพ้นจากมือของพวกอำมาตย์ที่ซ่อนมีดไว้หลังฉาก พวกมันไม่เคยเชื่อฟังข้า ไม่เคยเชื่อในเด็กน้อย และเฝ้ารอเวลาจะสังหารพวกเราเสมอ แล้ววันนั้นก็มาถึง พวกเขาหลอกกษัตริย์หนุ่มให้ออกไปคล้องช้าง แล้วก็ปลงพระชนเสียกลางป่า จากนั้นข้าก็ถูกจับ ทรมาน แล้วก็ประหาร บางคนหัวเราะอย่างสะใจที่เห็นข้าถูกลากลงจากบัลลังก์ บางคนร้องไห้กับจุดจบที่เร็วเกินไปของข้ากับเขา แต่ไม่มีใครสักผู้เดียว ที่จะยอมฟังเสียงจากหัวใจของข้า ไม่มีใครแม้แต่จะถามข้าสักคำว่าเรื่องจริงคืออะไร ข้าจึงขอเล่าที่นี่เป็นครั้งสุดท้าย หากท่านยังมองว่าข้าคือหญิงที่โหยหาอำนาจ จนยอมฆ่าลูกตัวเอง ข้าก็จะไม่โต้เถียงอีกแล้ว แต่หากท่านจะพอฟัง ข้าก็อยากให้ท่านจำไว้ ข้าไม่เคยกลัวความตาย ข้ามีเพียงความกลัวเดียว คือกลัวว่า ประวัติศาสตร์จะไม่ยอมฟังเสียงของข้าเลย
ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องบันจี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ